พี่บิ๊ก-น้องปาร์คควงคู่เอาฤกษ์เอาชัยนำทีมบวงสรวงซีรีส์ Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผมผลงานจาก WeTV Original WeTV เสิร์ฟโมเมนต์หวานพี่น้องโซน จากเพื่อนคุยก่อนนอนผ่านระเบียงห้อง ยิ่งพูดคุยก็ยิ่งรู้สึกผูกพันพัฒนากลายเป็นความรู้สึกดีๆ จนกลายเป็นความรักระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องข้างห้อง ในซีรีส์เรื่องล่าสุด Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม ผลงานชิ้นโบแดงจาก WeTV Original ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่าง WeTV โดยคุณกนกพรปรัชญาเศรษฐ์ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทย และคุณทักษยาทียานาถนันชา กรรมการผู้จัดการบริษัท KongThupproduction จำกัด ทั้งนี้ยังได้กังฟู นิติวัฒน์นางแท่นกำกับ การันตีความจิ้นสุดฟิน นำแสดงโดยบิ๊กธนกรและปาร์คอนันตเดช พร้อมด้วยนักแสดงมากความสามารถ ที่จะมาเสริมทัพร่วมลุ้นไปกับความสัมพันธ์ของคนข้างห้องได้ฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเตรียมออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม 2567 ณ บริษัท KongThupproduction ค่ะ เรื่องราวความรักสุดฟินของ Introvert และ Extrovert ที่ต่างกันสุดขั้วนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม รับชมได้ทั่วโลกทุกวันพฤหัสบดี เวลา 20 นาฬิกาทางแอป WeTV หรือเว็บไซต์ www.vtv.vip เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโปรเจกต์ Monster Next Door นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ เราตั้งใจทำในส่วนของตัว WeTV Originals ในปีนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้จับมือกับพี่แนทนะคะแล้วก็พี่เขต KongThupproduction ที่ร่วมกันสร้าง ในส่วนของตัวซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ก็มาจากนิยายออนไลน์ค่ะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าต้องชื่นชม ในเรื่องของตัวละครทุกๆตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของนักเขียนด้วยคนที่ อยากจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำคนแรกต้องให้เครดิตคนนี้คุณเอิญนะคะ Creative Producer ของทาง WeTV ก็ เห็นโอกาสของเรื่องนี้แล้วก็หยิบมาทำแล้วก็ชวนพี่แนทแล้วก็ชวนพี่ฟูมาทำด้วยนะคะก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะเป็นความรักใสๆแล้วก็ setting เป็นในส่วนของมหาลัยก็น่าสนใจมากๆก็อยากจะฝาก ซีรีส์ Monster Next Door นะคะให้ เข้าไปนั่งอยู่ในใจคนที่ชื่นชอบซีรีส์วายกันค่ะ
จุดเด่นมันอยู่มันแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นยังไงครับมันเหมือนว่าเป็นวัยมหาลัยอะไรเหมือนหลายๆเรื่องอะไร
อยากจะเล่าไหมคะคุณเอิญ
อ๋อได้เลยครับโอเค สาเหตุที่เราหยิบเรื่องนี้มาทำอะครับ ซีรีส์วายปกติแล้วเนี่ยมันเราน่าจะเคยเห็นในยุคของมหาลัยอะไรมาเยอะแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ว่าในช่วงปีๆหลายปีให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยมัน branch ออกมันแตกแขนงออกไปมีแฟนตาซีมีมาเฟียมีเรื่องอะไรต่างๆ มากมาย ทีเนี้ยเรารู้สึกได้ว่าแบบคนกำลังโหยหาซีรีส์ที่ดูง่าย ย่อยง่าย แล้วก็รู้สึกดูแล้วรู้สึกอิ่มเอมกว่าความอบอุ่นหัวใจระหว่างแบบเด็ก หน้าตาดีสองคนตกหลุมรักกันแล้วความแตกต่างของซีรีส์ของ Monster Next Door เรื่องเนี้ยครับก็คือเราเล่นกับอุปนิสัยที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเป็น extrovert กับ introvert อย่างเงี้ยครับเรายังมันยังไม่มีซีรีส์วายที่ทำในการเจาะประเด็นแล้วก็โฟกัสเรื่องแบบเอ้ยคนที่มีขั้วตรงข้ามแตกต่างกันมากๆ คนที่เป็น extrovert มากๆ แล้วคนที่เป็น introvert มากๆอย่างเงี้ยครับเขาจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์และมีความสัมพันธ์ที่ดีงามด้วยกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยฮะซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเริ่มต้นจากรุ่นพี่ extrovert เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ข้างห้องของรุ่นน้อง extrovert คนหนึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องกันintrovert
Introvert
ครับโทษทีครับ
เออ
introvert คนหนึ่งแล้วก็แล้วเขาก็มีการแบบ ยุกยิกยุกยิกกันนิดหน่อย แล้วความสัมพันธ์มันก็เติบโตไปในทางที่ดีครับ
ได้ casting นักแสดงที่นี่มายังไงครับ
นักแสดงชุดนี้น้องน้อง ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับผมก็
หาเป็นปีเลยค่ะ
ทำไมหาคนที่เข้ากับบทในซีรีส์
คือจะบอกว่าช่วยกันค่ะ ต้องบอกว่าเราเปิด cast เนอะแล้วก็ช่วยกันทั้งทาง WeTV ทางกองทัพ เรานั่งกันมีหลายร้อยชั่วโมงมากอะค่ะ ในการทำ cast แล้วก็ต้องบอกว่า อยากให้ติดตามเคมีเคใจดีสุดๆ จริง ๆนะคะสำหรับนักแสดงเรื่องนี้ แล้วก็เฟ้นหากันมาแล้วน้องๆเก่งทุกคนค่ะ
เริ่มเลยครับ
ก่อนเลยวะ
เออก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์คนะครับ รับบทเป็นเดียวในเรื่อง Monster Next Door ครับ ก็เล่นเป็นหนุ่ม introvert ครับ
อืม
โดยคนนี้บุก
ผมเป็นคนบุก
ใช่
ผมชื่อบิ๊กครับรับบทเป็นพี่ก๊อตครับ เป็นคนบุกเป็น extrovert ครับ ใช่ก็จะเข้ามาเป็นคนไปบุกล้ำพื้นที่ของเขาในเรื่องนี้ใช่ครับ
ระหว่างหนุ่ม extrovert กับ introvert ยังไงกันฮะ
ความสัมพันธ์ในเรื่องเหรอครับ
อ๋อนึกว่า
เฮ้ย
<laughs> อ้าวมาในเรื่อง
ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากแบบไม่ค่อยชอบกันก่อนแบบเขาเสียงดังแล้วก็แบบมาคุกคามความแบบสงบของโลกของผมอะไรเงี้ยแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ต่างๆทำให้เราสองคนได้มาปรับความเข้าใจแล้วก็สุดท้ายเราจะลงเอยรักกันได้ไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
แล้วผมว่าการเริ่มรู้จักกันตอนแรกน่าสนใจมากครับ ก็คือเรารู้จักกันแบบไม่เห็นหน้ากันก่อนผ่านระเบียง ซึ่งเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ข้างห้องแบบจีบข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันน่ารักมากๆ แล้วก็ เราก็เริ่มเรียนรู้กันและกันต่อให้ character ของเราสองคนจะต่างกันมาก คนหนึงเป็น extrovert คนหนึงเป็น introvert ซึ่งแบบมันเหมือนขั้วตรงข้ามกันเนาะพี่เนาะแต่ว่าพอเรามาเรียนรู้กันและกันมันอยู่ด้วยกันได้อย่างกลมกล่อม
รักกันโดยไม่ต้องเห็นหน้ากันนะรักกันด้วยนิสัย
<laughs> น่ารักมากๆครับ
ต่อไปก่อน
อ่ะคู่ถัดไป
ก็สวัสดีครับผมเขตธนพลหาไทยเดชะดุษฎีนะครับผมรับบทเป็นว่านครับก็ character ของว่านนะครับก็จะเป็นคนที่มีความเฮฮาที่สุดในกลุ่มเป็นตัวที่แบบ ตัวเปรี้ยวที่สุดในกลุ่มอะครับผมแล้วก็จะ
ตัวเปรี้ยว
คิดยังไงกับเพื่อน ก็ต้องไปรอติดตามดูในซีรีส์ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับชื่อโอเล่นะครับนายธนากรสังวานครับในบทก็รับบทเป็นเบียร์ครับเป็นเพื่อนของกลุ่มก๊อตแล้วก็เป็นเพื่อนของว่านครับส่วนในเรื่องเนี่ยตัวเบียร์ก็จะเป็นคนที่ เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนทั้ง ตัวของก๊อตแล้วก็ตัวของว่านครับส่วนในความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทาง WeTV แล้วก็ในซีรีส์นะครับ ขอบคุณครับ
แสดงคนต่อไปเลยครับ
ไม่มีคู่นะคะ สวัสดีค่ะพาวนะคะอุ้ย
เขาบอกให้คู่กัน
สวัสดีค่ะพาวนะคะ รับบทเป็นบิวค่ะ บทบิวก็จะเป็นเพื่อนสาวประจำกลุ่มนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ขี้โวยวายแล้วก็ รักเพื่อนนะคะแล้วก็ มีความดีดค่อนข้างสูงอะค่ะแล้วก็เป็นตัว กาวประสานใจเพื่อนด้วยค่ะ
กาวประสานใจเลย
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมหมิงนะครับรับบทเป็นปีครับก็จะเป็นสัตวแพทย์คนหนึ่งในเรื่องครับก็จะมีความสำคัญอะไรในเรื่องหรือว่าจะมีการป่วนกับคู่ไหนหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับชื่อปิงนะครับรับบทเป็นวินนะครับ เป็นนักร้องนำนะครับแล้วก็เป็น เพื่อนกับมือกลอง นะครับ ผม <laughs> ใช่ครับผมก็มาดูกันว่า วงดนตรีในเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับคริสมอนครับรับบทเป็นเกมครับเพื่อนสนิทของเดียว ครับ เป็นทวด
introvert จริง
โอเค สวัสดีค่ะพิมเพชรค่ะพรหมพรเพชรเพลงค่ะรับบทเป็นเจนก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นสาวแสบตัวจี๊ดแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจี๊ดยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ ที่สนุกมากเลยนะครับแล้วก็ตอนถ่ายทำน้องๆทุกคนก็ตั้งใจแสดงกันมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมว่าพอเคมีของทุกคนเข้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวซีรีส์เรื่องนี้มันดูแบบน่าสนใจและดูแบบได้อย่างแบบ ได้ดูทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีความสุขกับเรื่องนี้แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ยากง่ายยังไงในการดึงเคมีของนักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่ออกมาให้ไปดูแบบกลมกลืนความน่ารัก
คือเอาจริงๆผม พอเห็น cast ตั้งแต่แรกอะครับแล้วก็พอดูปุ๊บเนี่ย คืออยากทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าทั้งตัวทั้งคู่เลยนะครับที่เล่นเนี่ยครับ
ซีรีส์วายครั้งแรกก่อน
อ๋อเป็นซีรีส์วายครั้งแรกที่ทำด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันทำให้แบบว่าพอเห็นน้องเขาดูจาก cast ดูจากอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้แบบว่าพอเขาเล่นออกมาแต่ละอย่างแต่ละซีนทุกอย่างเนี่ยคือมันออกมาแบบจากหัวใจจริงๆอะไรเงี้ยครับสนุกมากครับ
อย่างนี้ด้วยความเป็นเรื่องแรกของเรา
ครับผม โอ้ก็จิ้นกันแบบ ทั้งตอนถ่ายแล้วตอนออกมานั่งอยู่ข้างนอกเขาก็กุ๊กกิ๊กนั่งอยู่ด้วยกันตลอดก็น่ารักดีนะครับ อ๋อก็ ต่อบทกันครับต่อบทกัน
ซีเป็นไงครับสำหรับเรื่องนี้
โอ้งดงามครับ งดงาม
ผู้กำกับบอกว่าโอ้
ร้อนแรงระดับเบอร์ไหนครับ
มันมีกี่แล้ว
พี่กี่เม็ดพี่กี่เม็ด
เฮ้ยกี่เม็ดเหรอครับ ก็หลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะครับ
ได้ตามภาพในหัวผู้กำกับเลยไหม
ได้เลยครับได้ทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่า เป็นความรักที่งดงามแล้วก็น่ารักมากๆอะครับ ครับ
ก็อย่างที่ พี่พูด <laughs> ก็อย่างที่พี่ๆเขาบอกนั่นแหละครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่น่ารักมากๆดูง่ายแล้วก็ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับจะให้อะไรบางอย่างกับคนดูอย่างแน่นอนไม่ว่าในเรื่องแง่คิดหรือว่ามุมมองการแบบทำความรู้จัก character ของผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าทุกคนที่ดูเนี่ยจะต้องมีรอยยิ้มอย่างแน่นอนครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับชื่อเรื่องว่า Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม on air ทาง WeTV นะครับเริ่มวันแรกตอนเริ่มตอนแรกวันที่ 8 นะครับเดือนสิงหาคมปี 2567 ครับ ก็
ปีนี้
ก็ถ้ามี VIP ก็ดูได้ 2 ตอนเลยสัปดาห์แรกก็
ไปสมัครรอกันได้เลย WeTV ครับ
ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับเต็มที่มากครับเย้